พระพุทธเจ้าสอนความมีโรคน้อย ผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติเบียดเบียน คือทำให้เดือดร้อน สัตว์ สัตตานังหมายถึงเทวดามนุษย์เปรตสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดิน หรือท่อนไม้ หรือศาสตราอาวุธ เขาตายไป จะเข้าถึงอบาย ที่ปราศจากความเจริญคือทุคติ ที่ที่ถือว่าไปเกิดแล้วมีความทุกข์ วินิบาตคือการทำลายการฆ่า นรก เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อม สมทาน ก็รับเอาถือเอาเป็นข้อปฏิบัติไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคมาก ดูก่อนมานพ ปฏิปทาคือทางดำเนิน เป็นไปเพื่อมีโรคมากนี้คือ เป็นผู้มีปกติ เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ หรือก้อนดินหรือท่อนไม้ หรือศาสตรา ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ สัตตานัง อวิเหทกะชาติโก อวิเหทกะ หรืออวิเหสกะ แปลว่า ไม่เบียดเบียน ไม่ทำอันตราย ไม่รบกวน ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดิน หรือท่อนไม้ หรือศาสตรา สัตเถนะ หรือสัทธะแปลว่า สัตราอาวุธ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติ ที่ที่ถือว่าไปเกิดแล้วมีความสุขความสบาย คือโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทาน คือรับเอาถือเอาเป็นข้อปฏิบัติไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆ ในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคน้อย ดูก่อนมานพปฏิปทาคือทางดำเนิน เป็นไปเพื่อมีโรคน้อยนี้ อัปปา พาทสัง วัตตนิกาเอสา มานวะ ปฏิปทา เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ หรือก้อนดิน หรือท่อนไม้ หรือศาสตรา คำสอนของพระพุทธเจ้า ข้างต้นทั้งสองพระสูตรนี้ คัดลอกมาจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทย เล่มที่สิบสี่ ข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสี่ และห้าร้อยแปด สิบห้า ผู้ที่เบียดเบียนรบกวนหรือทำอันตรายมนุษย์เทวดา สัตว์โลกสัตว์นรก หรือเปรตด้วยมือด้วยก้อนดิน ท่อนไม้ หรืออาวุธอยู่เป็นประจำ ตายไปจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรตหรือสัตว์นรก เพราะกรรมที่เจตนาทำเอาไว้อย่างนี้ แต่ถ้าตายไปไม่เกิดดังกล่าว ได้เกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นคนมีโรคมาก ส่วนผู้ที่ไม่เบียดเบียนไม่รบกวน หรือไม่ทำอันตราย มนุษย์ เทวดา สัตว์โลก สัตว์นรก และเปรตด้วยมือก้อนดิน ท่อนไม้ หรืออาวุธอยู่เป็นประจำ ตายไปจะไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ เพราะกรรมที่เจตนาทำเอาไว้อย่างดี แต่ถ้าตายไปไม่เกิดเป็นเทวดา ได้เกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นคนมีโรคน้อย ดังนั้นการปฏิบัติเพื่อมีความเป็นโรคน้อยนี้ คือเป็นผู้ที่ปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยมือ ก้อนดิน ท่อนไม้ หรืออาวุธ ผู้นับถือพุทธศาสนาคือ ผู้นับถือคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธหมายถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อ เช่นสัมมาสัมพุทธ ตถาคต ภควโต สุขตศาสนามาจากคำว่า ศาสเน ซึ่งแปลว่าคำสอน เช่นพุทธศาสเน สัมมาสัมพุทธศาสเน ตถาคตศาสเน ภควโตศาสเน ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่าภาสิทธิ์ หรือภาสิตา เช่นพุทธภาษิต ตถาคตภาสิตา หรือคำพูดวจนะ เช่นพุทธวจนะ หรือวินัย หรือวิญญา เช่น สุขตะวิญญา คือคำที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดนี้มีความหมายเช่นเดียวกัน พุทธศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนปฏิบัติเพื่อความมีโรคน้อย คือการไม่เบียดเบียนสัตว์ การเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้ หรืออาวุธเป็นประจำ เป็นเหตุปัจจัยให้เป็นผู้มีโรคมาก จริงหรือ สามีที่ตบตีภรรยา ผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายลูกเมียเป็นประจำ หรือนักกีฬาอาชีพที่เล่นกีฬาแบบปะทะร่างกายกัน เช่นชกมวยอเมริกันฟุตบอล จะเจ็บป่วยเป็นโรคมากกว่าตามคำศาสดาหรือไม่ ผู้ชายที่ทำร้ายคนใกล้ชิดในครอบครัวเป็นประจำ มักจะมีโรคทางจิตใจติดเหล้าหรือยาเสพติด เมื่อในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม เกือบหนึ่งในห้าของชายชาวอเมริกัน เคยทำร้ายคนใกล้ชิดในครอบครัว และผู้ชายที่ทำร้ายคนใกล้ชิดเป็นประจำ เพิ่มโอกาสเกิดกลุ่มอาการลำไส้ไวผิดปกติ สองจุดหก เท่า เพิ่มการนอนไม่หลับ หนึ่งจุดสาม เท่า เพิ่มโอกาสติดเหล้าและยาเสพติด หนึ่งจุดเจ็ด เท่า มากกว่าผู้ชายที่ไม่เคยทำร้ายคนใกล้ชิด และนอกจากนี้ยังพบอีกว่า ผู้ชายที่ทำร้ายคนใกล้ชิดดังกล่าว เกี่ยวข้องกับการถูกทำร้ายจากคนใกล้ชิดในวัยเด็ก คำสอนของพุทธะหรือพุทธศาสนาเป็นอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดเวลา อดีต ปัจจุบันและอนาคต เป็นความจริงแท้ เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดไป เชื้อโรคเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ขณะนี้ประเทศไทยและทุกประเทศในโลกกำลังหวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อความตาย อันเกิดจากโรคระบาด ทั่วโลกจึงยุติภารกิจเพื่อการค้าหากำไร ยุติภารกิจที่แสวงหาความสุขสำราญ ฝูงชนที่ยากไร้โดยเฉพาะที่ขายแรงงานให้กับภารกิจทั้งสอง และอื่นๆก็ไม่มีงานทำ เมื่อไม่มีงานทำรายได้ก็ไม่มี เมื่อไม่มีรายได้ ก็ไม่มีอาหารที่จะนำมาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว นั่นก็คือความเดือดร้อนที่ผู้รับผิดชอบกำลังประสบอยู่ทุกประเทศ ขณะนี้หลายประเทศกำลังระดมกันทำวัคซีน เพื่อหาทางป้องกันเชื้อโรคระบาดนั้นอย่างขมักเขม้น ชาวโลกทุกคนต่างรอคอยความสำเร็จของการมีวัคซีนป้องกันโรคนั้นอย่างใจจดจ่อ ชาวเราทุกคนเมื่อโรคร้ายเกิดขึ้น ก็แสวงหายาบำบัด แต่ยังไม่มียาบำบัดณวันนี้ และยังไม่มีวัคซีนป้องกัน วันนี้ขอนำเสนอสาเหตุให้เกิดเชื้อโรคทุกชนิด รวมทั้งโรคระบาดด้วยเพื่อ พิจารณาตามสติปัญญาของผู้ฟังต่อไป คำสอนของพระพุทธเจ้า ปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ความชั่วของมนุษย์ และเชื้อโรคร้ายต่างๆ เกิดเพราะความโลภของมนุษย์ทั้งสิ้น ในพระสูตรชื่อ อัคคัญญสูตรพระไตรปิฎก เล่มสิบห้า หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กล่าวไว้ว่า ในช่วงที่มนุษย์มีเพียงข้าวสาลีเป็นอาหารนั้น มิได้มีสิ่งอื่นเป็นอาหาร โดยเฉพาะสัตว์มีชีวิต เฉพาะข้าวสาลีเมื่อมนุษย์เก็บไปกินแล้ว คืนต่อมาเมล็ดข้าวสาลีก็เกิดขึ้นมาใหม่ ในช่วงนี้มนุษย์ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน การต่อมาข้าวสาลีนั้น ก็วิปริตไป คือที่เก็บไปแล้วก็ไม่มีเมล็ดเกิดขึ้นใหม่ ทั้งนี้เพียงเพราะมนุษย์ที่ผิวพรรณดีดูหมิ่น คนผิวพรรณไม่ดีเท่านั้น จึงทำให้ข้าวสาลีวิปริต สังคมมนุษย์ในยุคนั้น จึงปรึกษากันแบ่งเขตข้าวสาลีเป็นเขตเขต แล้วก็แบ่งให้แต่ละคนเก็บเกี่ยวข้าวสาลี ในเขตของตนเท่านั้น เมื่อได้ทำการจัดระเบียบกันแล้ว หมู่มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติตามกติกาที่สังคมตั้งไว้ ต่อมามีมนุษย์คนหนึ่งมีความโลภ เมื่อจะไปเก็บเกี่ยวข้าวสาลีเพื่อนำมาหุงกิน แทนที่จะเก็บข้าวสาลีในเขตของตน ก็ได้เกิดความคิดขโมยเก็บข้าวสาลีในเขตของคนอื่น พฤติกรรมเช่นนี้ของผู้นั้น เมื่อทำไปนานวันเข้า คนอื่นรู้เข้าก็เป็นตัวอย่าง เมื่อการขโมยมากขึ้นสังคมมนุษย์ในยุคนั้น จึงปรึกษากัน ตั้งผู้ดูแลนาข้าวสาลีขึ้นมาคนหนึ่ง ถ้ามีการขโมยกันอีก ก็ให้มีอำนาจลงโทษได้ ตำแหน่งผู้ดูแลนาข้าวสาลี คนสมัยนั้นให้ชื่อว่า ขัตติยะ แปลว่าผู้ดูแลนาข้าวสาลี ในช่วงที่มนุษย์มีธัญพืช คือข้าวสาลีเป็นอาหารนั้น โรคภัยต่างๆของมนุษย์ไม่มีเลย เพราะปรากฏว่ามนุษย์ในยุคนั้นอายุยืนนาน ต่อมามีข้อมูลปรากฏในสมัยพระเจ้าโอกากราช ผู้เป็นบรรพบุรุษของเจ้าสักยะวงศ์และเจ้าโกริยะวงศ์ได้อนุญาตให้พวกพราหมณ์ทำการบูชายัญ ด้วยการฆ่าสัตว์ มีโคและสัตว์อื่นๆมากมาย พวกพราหมณ์สมัยนั้นมีความโลภอยากกินเนื้อสัตว์เท่านั้นไม่พอ ยังหลอกพระเจ้าโอกากราชให้ถวายผู้หญิงสาว หญิงสาวที่แต่งตัวพร้อมเครื่องประดับ มาบำเรอแก่พวกพราหมณ์ด้วย พวกพราหมณ์เป็นชนชั้นที่สังคมอินเดียสมัยนั้นให้ความเคารพ เพราะเป็นวรรณะชั้นสูงในวรรณะทั้งสี่ของอินเดีย แม้ทุกวันนี้สังคมอินเดียก็ยังมีการนับถือกันอยู่ ถ้าจะเปรียบเทียบกันกับสังคมไทย พวกพราหมณ์ก็คือปัญญาชนที่สังคมยอมรับความคิดเห็นในเรื่องนั้น ท่านใช้ศัพท์ว่าพวกพราหมณ์แต่งมนต์ ให้พระเจ้าโอกากราชอนุมัติการทำพิธีบูชายัญด้วยการฆ่าโคเป็นต้น ในเนื้อเรื่องนั้น ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัดว่า หลังจากการทำพิธีบูชายัญคราวนั้น โรคภัยได้เกิดแก่มนุษย์ถึง เก้าสิบเก้า โรคด้วยกัน เพียงการฆ่าอย่างเดียวคงไม่ทำให้เกิดโรคร้ายถึงขนาดนั้นได้ คงเป็นว่าเมื่อฆ่าสัตว์บูชายัญกันแล้ว คงแจกเนื้อสัตว์เหล่านั้นไปทำอาหารกินกันอย่างแน่นอน เมื่อเลือดเนื้อของมนุษย์มาจากเนื้อสัตว์ มันน่าจะง่ายต่อการที่จะเกิดโรค มันเป็นเหมือนยาสั่งของคนสมัยก่อน เมื่อจะฆ่าใคร เขาจะให้คนผู้นั้นกินอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อมาเมื่อคนผู้นั้นไปกินของตัว เขาก็จะตายด้วยของที่กินใหม่เข้าไป ผสมกับของเก่านั้น เมื่อได้เขาหมุนว่าโรคร้ายต่างๆเกิดจากการฆ่าสัตว์เป็นอาหาร จึงนำมาสู่การสันนิษฐานว่า ทุกวันนี้แทบทุกประเทศทำการฆ่าสัตว์เป็นอาหาร โดยการสร้างโรงฆ่าสัตว์ วันหนึ่งไก่ตายกี่ร้อยตัว หรือเป็นพันตัว หมูตายวันละกี่ร้อยตัว วัวตายวันละกี่สิบตัว มนุษย์ที่ทำไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัวต่อความชั่ว เมื่อเนื้อสัตว์หาง่าย คนก็พร้อมที่จะหาเงินไปซื้อมากิน นั่นมันทำให้ร่างกายมนุษย์ มันพร้อมที่จะเกิดโรคในเมื่อ ได้รับอาหารอะไรก็ได้ที่มันเป็นคู่ปรับกัน เหมือนยาสั่งที่กล่าวมาแล้ว การที่โรคระบาด มันระบาดไปทั่วโลกณวันนี้ มีคนเจ็บป่วยและตายทั่วโลก นั่นก็คือกรรมที่มนุษย์เบียดเบียนสัตว์ให้เจ็บและตาย โรคระบาดมันก็ทำให้คนไข้เจ็บป่วยทรมานแล้วก็ตายเหมือนกันทุกคน ทุกครั้ง ที่มีโรคร้ายเกิดขึ้นในหมู่มนุษย์ มนุษย์ไม่เคยมองตัวเองเลย เช่นเมื่อโรคเอดส์เกิดขึ้น มนุษย์ก็ไปอ้างลิงค่างว่าเป็นตัวนำเชื้อมา ความน่าจะมาจากพฤติกรรมของมนุษย์นี่เอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในคิริมานนทสูตร ในพระไตรปิฎกภาษาไทย ชื่อพระสูตรและอรรถกถาเล่ม สามสิบแปด หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ว่า เกิดจากสาเหตุเจ็ดประการ คือ หนึ่ง โรคเกิดจากเสมหะให้โทษ น่าจะเป็นโรคหวัด โรคหืดหอบ สอง เกิดจากโรคลมให้โทษ น่าจะเป็นโรคลม สาม เกิดจากโรคดี เสมหะ และลมให้โทษ หมอโบราณท่านเรียกว่าไข้สันนิบาต สี่ โรคเกิดจากฤดูเปลี่ยน เราจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งเมื่อจะเข้าสู่ฤดูหนาว พวกเราก็ต้องระวังโรคหวัด เราเรียกว่าไข้หัวลม ห้า โรคเกิดจากการเปลี่ยนอิริยาบถไม่เสมอกัน อิริยาบถมีอยู่ด้วยกันสี่คือ ยืนเดินนั่งและนอน เราจะนั่งอย่างเดียว โดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถอื่นเลย ไม่ควรอย่างยิ่ง หลายปีมาแล้วคนนั่งเครื่องบินจากอเมริกา เอาแต่นั่งอย่างเดียวไม่ลุกขึ้นยืน ไม่เดินบนเครื่องบิน แล้วเขาก็ตาย เพราะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ หก โรคเกิดจากการทำงานหนัก ถ้าคนเราทำงานหนักมากไป พักผ่อนน้อยไป โรคอื่นจะเกิดขึ้นในร่างกาย เจ็ด โรคเกิดจากวิบากของกรรม ปัจจุบันนี้โรคเกิดจากวิบากของกรรม เราสามารถชี้ไปที่โรคมะเร็ง เพราะเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ทุกคนที่เป็นล้วนตายด้วยโรคมะเร็งทั้งนั้น หมอแผนใหม่ก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ เพียงรักษาให้ยับยั้งชั่วคราวเท่านั้น เชื้อโรคระบาดน่าจะมีสมมติฐานจากลม กล่าวคือ ลมหายใจที่มีเชื้อโรคนี้ติดตามเข้าไป มนุษย์เรานี่เป็นผู้สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นในสังคมเพราะความโลภ จนสังคมในยุค ต้องตั้งผู้มีอำนาจลงโทษคนผิดเหล่านั้น ขอให้สังเกตดูยุคแรกในสังคมมนุษย์ ที่แสวงหาผู้ปกครองบ้านเมือง ตามที่กล่าวไว้ในจักรวัติสูตร มาจากประชาชนผู้เป็นเลือกผู้เลือกขึ้นมา อันหนึ่งมนุษย์มิได้สร้างแต่กรรมชั่วความชั่ว ให้มนุษย์รุ่นหลังเห็นเป็นตัวอย่างเท่านั้น พวกมนุษย์ที่เห็นแก่กิน ก็ยังทำลายชีวิตสัตว์อื่นๆ เพื่อเอาเนื้อของเขามากิน เมื่อเนื้อสัตว์หาง่าย ชาวโลกก็พากันกินอย่างไม่ระวัง จนเนื้อและเลือดของมนุษย์มีคุณภาพต่ำๆ จนแม้เพียงหวัดธรรมดา เมื่อเข้าไปสัมผัสอวัยวะ ภายในมีปอดเป็นต้น ปอดจึงกลายเป็นอาหารอย่างดีของเชื้อ โรคระบาดทุกวันนี้ ดังที่เห็นกันทั่วโลกในปัจจุบัน